จริงๆเราก็เป็นแฟนคลับของซีรีส์แฟรนไชส์ Star Wars อยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆอะครับผมจนวันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเรามา
อ่า
เกิดเกิดพร้อมกันเปล่า
ไปไปมีแฟน
ช่วงช่วงเดียวกันช่วงช่วงเดียวกันเพราะจำได้ว่าตอนที่ผมติดตาม Star Wars เนี่ยเป็นช่วงที่ผมเด็กมากยังเด็กอยู่ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ด้วย
วันนี้ได้มาลองซ้อมดาบเจได
อ่าใช่ครับผมก็จะเป็น lightsaber training ครับผมก็ก็สนุกดีเพราะว่าปกติอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ฟันอะไรแบบนี้แล้ว พอได้มาฝึกฟันมาสนุกอะไรอย่างนี้กับเพื่อนๆกับพี่ๆอะไรอย่างนี้ที่มาร่วม train ด้วยกันก็ดีมากๆเลยครับผม
จริงๆครับเป็นแฟนคลับ Star Wars อยู่แล้วตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆ
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบลุคสกายวอล์กเกอร์ครับแต่ถ้าเกิดเอาเอาแบบจริง
เอ่ อ
ๆ เลยนะ ชอบดาร์ธเวเดอร์ครับ
เอ้ย
อ๋อสาย dark เลยนะ
ใช่เพราะว่าอ่ะเรา
ตัวร้ายเลยนะ
ใช่เราชอบตัวร้ายอยู่แล้วไงครับผมแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมีมิติค่อนข้างเยอะ
เออ
และมันมีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวดาร์ธเวเดอร์กับตัวละครอื่นๆในเรื่อง Star Wars เข้ามาด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวดาร์ธเวเดอร์มันเป็นตัวละครที่ที่ค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ touch ใจ
อ่ะอย่างในงานก็จะมีให้ช่วยตัวหายากด้วย
อ่าใช่ครับผมทางข้างหลังก็จะมีเป็น exhibition ให้ทุกคนได้มารับชมอีกด้วย ก็จะเป็น LEGO ในคอลเลกชันต่างๆครับผมของที่ทำร่วมกับ Star Wars
สองวันนี้หกในเนี่ย
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมก็สามารถแวะมารับชมได้นะครับกับ Exhibition ครบรอบ 25 ปีของทาง LEGO กับ Star Wars นะครับ
อ่ะครับค่ะ เพื่อนเรามีแฟนแล้วยังไงคะ
แซวเพื่อนหน่อยดิ
แซวเพื่อนหน่อยค่ะ
เพื่อนเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ผมต้องแซวอะไรอะครับ
เออเพื่อน
เออ เคยเห็นโหมดเพื่อนข้างรักแบบนี้ไหม
เอ่อก็เอาจริง ๆ มันก็ feel feel เนี้ยแหละเอาจริงๆเพื่อนเพื่อนก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เราก็ happy ที่แบบเห็นเห็นเพื่อนแบบมีรอยยิ้มหรือว่ามีแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนเพื่อนดูเด็กลง
อ๋อ
เออ
feel feel นั้น แบบเป็นคนที่แบบยิ้มง่ายอะไรเดี๋ยวนี้ก็แบบอะไรอะไรก็แบบดูแบบเขาเรียกอะไรโลกสีชมพูไปหมด
อ่า
อืม
ช่วงก่อนหน้านี้เราพอการระแคะระคายบ้างไหมฮะว่าเขายังไง
เราทราบเราทราบมาก่อนไหมหรือว่า
เออ
เขามาปรึกษาเราก่อนไหม
อ่ะถ้าพูดเอาจริงๆเราก็มีโอกาสได้ได้เจอตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณเอ่อปลายปีที่แล้วใช่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วครับผมก็ก็ตอนแรกตกใจตอนแรกจะเป็น
อ่า
feel ตกใจมากกว่า แต่ว่าพอแบบเออได้ได้รู้จักได้อะไรก็เออดีใจกับเพื่อน happy กับเพื่อน
ดูเขาเหมาะกันยังไงบ้างคู่นี้
ผมว่าเหมาะยังไงเหรอครับให้ทุกคนตัดสินดีกว่าผมว่ามันเห็นกันอยู่แล้วครับคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่แบบคอย support กันละกันละกัน ผมเห็นแบบเวลาไบรท์มีหนังเนเน่ก็ไปดูหรือว่าเนเน่มีเพลงเงี้ยไบรท์ก็มา support เพลงเราก็รู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่น่ารัก
มีเวลาให้เพื่อนน้อยลงไหมคะเขามีแฟน
ก็ไม่นะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอเขาแบ่งเวลาได้
ใช่ผม ใช่ใช่เพราะว่าเวลาไปไหนกับเพื่อนเพื่อนก็พาแฟนไป
อ่า
อ๋อแสดงว่าไปบ่อยมีโอกาสไปไปทริปกันบ่อย
ก็มีก็มีบ้างก็มีโอกาสไปบ้างครับผม
แล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขา
แล้วเวลาเรา
เออเอาเวลาเขาอยู่
ข้างรัก
อะไรนะครับ
ด้วยกันเขาเป็นไงฮะ
เขาอยู่ด้วยกันเวลาเขาเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็เป็นโหมดน่ารักน่ารักเป็นอาจจะเป็นมุมที่แบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นจากวชิรวิทย์เท่าไหร่ก็นั่นแหละครับ
อ่าแล้วเวลาเราไปอยู่กับเขาแล้วเราไม่รู้สึกว่าอ้าว
อ่า
เราโสดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เรา เออเรายังไงเออ
ไม่คือเราก็มีเพื่อนๆอยู่ด้วย
เออ
เราก็มีแบบเออมีก้อนมีอะไรอย่างนี้เพื่อนเป็นเป็นชื่อเพื่อนชื่อเพื่อน
ก่อน อ๋อ
คือเพื่อนคือ
เห็นเห็นเพื่อนเขาเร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 าอยากข้าง
ก็ตกใจเลยอะ
พี่ก็นึกว่ามีอะไร
รักบ้างไหมเห็นเขาข้างรักแล้ว
ถามว่าอยากไหมมันก็อยากแหละเราก็เออเห็นเพื่อนมีแล้วก็
อ่า เออเพื่อนมีแล้วไงแล้ว
แต่มันจุดมันจุดไฟทำให้รู้สึกว่าเออก็อยากมีเหมื moment แบบนี้บ้าง
เอาจริงๆถ้าไม่มีเราก็อยากมี
เอ้ย
อ่า
feel นั้นดีกว่าคือคือเรารู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามผมรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะมีความรักหรือว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอะมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเรียกอะไรเติมเต็มเราแล้วกัน
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีการมีความรักไม่ใช่เรื่องผิดด้วยครับ
มียัง
อะไรนะครับ
อ่ามีหรือยังมีหรือยัง
ยัง
แทงใจดำมากเลยครับ อยากมีหาให้หน่อยนะ
ไปหาเองไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ยังยังตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่มีครับ
เอ้ยหรือว่าเราไม่เปิดรับสมัครไงเลยไม่มี
มันก็ไม่เชิงเปิดรับสมัครหรอกครับ แค่ผมว่าจังหวะและโอกาสมันยังไม่ยังไม่ถึงช่วงที่มันเหมาะเหมาะสมมากกว่า
ยังไม่เจอ
เรายังแบบไม่ได้เจอคนที่ใช่หรือว่าอยากยังไม่ได้เจอคนที่แบบเราคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่า
ไม่ไม่ถามว่าเนเน่มีเพื่อนเอาไหมแนะนำ
<laughs> ก็มีแซวๆมีแซวๆก็มี
อ๋อเหรอ
เออ
แซวๆไปบ้าง
มีแซวมีแซว
มีแซว
ใช่
แซวว่า
มีแซว
มีแบบ
แซวว่าแซวว่าแซวว่า
ก็มีแบบกินข้าวอะไรก็แบบแซวเอ้ยนี่มีเพื่อนแบบโสดๆ
แล้วได้บอกว่า
แล้วเขาว่าไง
เออเขาว่าไง
เออมีมีแต่คนจีนเอาไหมอะไร
เออ
อ่า
ได้ไหมได้ไหม
ผมว่าเออไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน
เนี่ยเขาเปิดตางแล้วเราก็เบรกตัวเองเขาก็จะรู้
อ่าใช่ ก็นั่นแหละครับ ก็ให้เป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสดีกว่า ครับผม
อ่ะตัดผมลุคใหม่
อ่าใช่วันนี้ก็
เออ แต่ผมอีกแล้ว
ก็นั่นแหละมีเหตุให้ต้องตัดครับผม
อ่าแสดงว่าจะมีงาน
ขัดใจตัวเองอยู่ใช่ไหมสารภาพมา
ใช่จริง ๆ เราก็ยังไม่อยากตัดแล้ว แต่ว่าเราเรามีเหตุที่ให้ต้องตัดก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วย ว่าจะเป็นเหตุอะไร
อ่ะเป็นโปรเจกต์อะไรดีกว่าถ้าอย่างนั้น
ก็เป็นโปรเจกต์แถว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 ๆเนี้ยเอ่ออยากอยากให้เราติดตามแล้วกันอยากให้เราติดตามแต่
อ่าเดี๋ยว อ่ะเกี่ยวกับการแสดงหรือกับเพลงหรือว่าอะไรยังไง
อ่าเป็น
อ่าอ่า
อ่าเป็นงานงานหนึ่งเป็นงานงานหนึ่งเร็วๆนี้
หนึ่งอ่า เร็วๆนี้จะได้เจอกัน
เร็วๆนี้ทุกคนก็น่าจะได้รับชมกันแล้วว่าทำไมผมถึงตัดผม
อ่า
เสียดายไหม
อ่า
เพราะว่าเราอุตส่าห์เลี้ยงมาได้ประมาณนึง
เออ
เสียดายไหมก็ไม่หรอกครับเอาจริงๆผมเป็นคนที่ผมยาว ผมยาวเร็ว เราเราสระผมทุกวันด้วยมั้งครับ มันเลยแบบยาวค่อนข้างไว
อ่า
อืม
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยาวได้อีก
ครับผมเดี๋ยวยาวอีกครับ
แล้วต้องอยู่ในในทรงนี้ไปนานไหม
ก็เอาจริงๆก็อาจจะกลับไปไว้ยาวอีกรอบแต่ก็ได้ <laughs> ก็ตัดรอบนี้แล้วก็ไว้ยาวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ก็ดูเด็กลงนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เหลือกับสับ
ใช่ครับผมก็สามขวบก็ได้ครับ
เออ เออ
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณจ้าครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่หนุ่มโสดค่ะ
อ่ะสูตรตั้งนานแล้วค่ะ
พี่หนุ่มโสดครับ
เอากราฟพี่เหรอเออเอากราฟอีกทีลูก
เก็บไว้เข้าพิพิธภัณฑ์เถอะ
กราฟกล้องนี้นะคะ
ได้ครับ
กราฟกล้องนี้บ้างขอบคุณค่ะอ่ะกล้องข้างบน
โอเคค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็ยกมือ
ถ่ายแล้ว
พนมมือ
เป็นศิลปินศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งเขาได้ฉายาดารามารยาทงามไหว้ทุกคน
เป็นแบบ
ใช่ได้ฉายามาแล้วงาม
ได้ครับ
ลูกใครไง เขาไว้หมดไม่สนลูกใคร
กราฟอีกทีกราฟกราฟ
เป็นเด็กดี
อ่ะครับครับต่อของพี่ลูก
ครับ หนึ่งสองสาม
กราฟเดี๋ยวกล้องนี้ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
กราฟคะฝั่งด้านนี้หน่อย
กราฟกล้องนี้หน่อย
ซับหน้าหน่อยไหมซับเหงื่อหน่อยไหม
จบเลย
จบแล้วเออ
เสร็จเลย
กราฟกราฟฝั่งนี้ทีนะ
กราฟกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ขอบคุณครับ
พี่จูนกลับแล้วเหรอ
กราฟกล้องนี้หน่อยลูก
กราฟกราฟหัวใจหน่อย
แม่ก็ยกมงยกมือยกไม้หน่อย
เออ
กราฟหัวใจหน่อยกราฟ
กราฟกล้องนี้
ได้ครับ
กราฟกล้องนี้หน่อยพี่จ๋าบ่นว่าไม่ทันแบบมอง
พี่จูนต่อแล้ว
อ่ะโอเคกราฟกล้องนี้นะ
ครับ
โอเคค่ะอ่ะ
อ่ะกราฟตรงนี้ต่อนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ เสียงดังๆแล้ว
รับตรงกลางข้างหน้าข้างล่างข้างล่างครับครับตรงกลางเห็นพี่นะที่มือมือมือโบกอยู่เห็นไหมตรงกลาง ตรงกลางข้างบนเห็นไหมมือโบกพี่นัทโบกมืออยู่ได้ไหม
ไม่นานไม่ เอาเอาเอากันมาก่อนถ้าอย่างนั้นถ้าแม่จูนรอได้สงสารแม่จูนแค่นั้นเอง
ครับ
เออถ้าอย่างนั้นเอากันมาก่อนก็ได้ คิวสลับอีกอะจอย
เสื้อแดงริมสุดเลยครับ ขวาสุดเลย
เขาบอกว่าเอากันอย่าต้องไปแล้วก็ต้องเอามาก่อน
ครับ
ไม่
ให้เอา
ครับขวาสุด
อีกแล้วเหรอครับ อีกแล้วครับ เสียใจเสียใจมาก
อืม
ครับขวาสุดเสื้อสีแดงลูก
ใช่ไหม
ขวาสุดสีแดงเอาไป
เอาแม่จูนมาก่อนไหม
ขอบคุณครับ
ฮะ
ออฟกัน
ขอบคุณนะครับ
ก็เอากัน
ขอบคุณครับ
ก็นั่นน่ะก็รออยู่ไงจอยพี่จูนไม่
ออฟกันแล้ว
ไม่ต้องไม่ เขาจะเอากลับมาอีกไม่จูนมาเลยก็ได้มาไม่รู้ยังไง
เอาแม่จูนมาเลย
ยังนั่งอยู่
ไม่ก็ออกกันไม่ต้องเอาก็ได้.